โตโน่เปิดเส้นทางประธานสโมสรฟุตบอลเผยควักเงินตัวเองเยียวยาทีม นักร้องนักแสดงมากฝีมือโตโน่ภาคินที่วันนี้จะมาเผยจุดเปลี่ยนจากศิลปินสู่นักฟุตบอลอาชีพ และจากนักฟุตบอลอาชีพสู่ ประธานสโมสรแบบไม่ทันตั้งตัวกับรายจ่ายของสโมสรเดือนละ 2 ล้านบาท พร้อมเปิดใจครั้งแรกหลังสูญเสียอาม่าวัย 106 ปีไปอย่างไม่วันกลับผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ที่มีเป็กกี้ศรีธัญญาและชมพู่ทันสิตาเป็นพิธีกรดำเนินรายการ วันนี้มีความกังวลเล็กน้อยกับรายการสด โตโน่เป็นนักแสดงนักร้องล่าสุดเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้ยังไง โตโน่ ตอนนั้นเป็นช่วงโควิดครับ ผมถ่ายละครเรื่องพระจันทร์แดงของช่องวันแล้วเขาอยากให้พระเอกกล้ามชัดๆ ตอนนั้นในกรุงเทพฟิตเนสมันปิดหมด ก็เลยปรึกษากับเพื่อนที่เป็นนักฟุตบอล เขาบอกว่าฟุตบอลมันยังต้องแข่ง แล้วในสนามมันมีครบหมดเลย มันมีทั้งฟิตเนสและมีการซ้อมภายในผมก็เลยไปอยู่ที่ราชบุรีฟิตเนสมาถ่ายพระจันทร์แดงเพราะตอนเช้าเราฟิตเนส ตอนเย็นก็ไปนั่งดูทีมราชบุรีซ้อม ก็เลยได้มีโอกาสไปซ้อมด้วยกับเขา และได้คุยเซ็นเป็นนักเตะอาชีพดีกว่า แต่เป้าหมายจริงๆ เราไม่ได้รับเงินเดือน เราต้องการมาช่วยทีมขายเสื้อ เพราะตอนนั้นแฟนบอลไม่สามารถเข้าสนามได้ ก็เลยมาช่วยหารายได้เป็นการตอบแทนเล็กๆ น้อยๆ รู้ตัวไหมว่าหลงรักฟุตบอลตั้งแต่เมื่อไหร่ โตโน่ ตั้งแต่เด็กครับ แต่ว่าในยุคผมฟุตบอลยังไม่เป็นอาชีพที่มั่นคงได้ มันต้องเรียนไปด้วย เตะบอลไปด้วยแล้วตอนนั้นลีกอาชีพจริงมันยังไม่มีก็เลยไม่ได้เป็นความฝันว่าจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ตอนนี้คุณได้เป็นประธานสโมสรฟุตบอล โตโน่ทำไมคุณถึงได้เป็นประธาน โตโน่ ผมเก่งตอนแรกจะเริ่มต้นก็เหมือนทั่วไปเหมือนสโมสรอื่นๆ เราก็มาเป็นนักเตะเพื่อนผมเขามาเตะที่เกษตรศาสตร์ในปีนี้ แล้วบางคนใกล้จะเลิกเล่นแล้ว เราก็อยากมาซ้อมด้วยกันความทรงจำดีๆ ร่วมกับเพื่อนแล้วก็เหมือนเดิมอยากมาช่วยเกษตรศาสตร์ พอซ้อมไปสักพักในกลุ่มของทีมจะคุยกันว่าเงินเดือนไม่ออกเงินเดือนเลื่อนนักเตะ 30 คนสตาฟ 10 คนแล้วทีมงานอีก 50 คนไม่ได้นานไหม โตโน่ 3 เดือนครับ ได้มาคนละ 5,000 บาทแล้วอีกคนก็มายืมผม 2 ล้านบอกว่าจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะ ผมก็ถามกลับเขาไป ฟุตบอลมันไม่ได้เตะกัน 1-2 เดือนนะ พี่มันเตะกันประมาณ 8 เดือนแล้วเดือนหน้าพี่จะเอาที่ไหนมาจ่าย เขาบอกว่าผม ไปหาขายที่ผมก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่แล้ว เราต้องพูดความจริงกับนักเตะในทีมนะ มันจะได้รู้ว่าชีวิตมันจะเจอกับอะไร ผู้บริหารกลุ่มก่อนหน้านี้บริหารผิดพลาด โตโน่ ผมไม่รู้เลยว่าเพราะอะไร1ผมไม่ใช่ตำรวจ2ผมไม่ได้เข้ามาจับผิดใครเข้ามาเพื่อช่วยให้50ครอบครัวนี้มีเงินจ่ายค่าเทอมลูก จากนั้นโตโน่ทำอะไรต่อ โตโน่ ทีนี้ทางบอร์ดบริหารนัดประชุมว่ากลุ่มทุนนี้ไม่ใช่แน่ๆ เราก็มาปรึกษากันที่โน่มาเป็นประธานให้ได้ไหมผมรู้ว่ามันหนักมันเป็นเรื่องใหญ่ จากที่ผ่านมาที่ประชุมกันต้นตอของการไม่จ่ายเงินเดือน มันมาจากกลุ่มนั่นใช่ไหม โตโน่ก็กลุ่มนั้นอยู่แล้วเรื่องสัญญาไปคุยกันยังไงผมไม่รู้แต่เรื่องสัจจะเป็นผู้ชายต้องมีไม่ใช่เอาแต่เรื่องกฎหมายมาพูดคุณบอกว่าจะทำแบบนี้แต่คุณไม่ทำคุณหลอกเขาคุณให้ความหวังเขารักผมมองว่ามันไม่ถูกแล้วมันเป็นเรื่องของคำพูดคนแค่ทุกวันนี้คนไม่มีสัจจะพอมีคนยื่นข้อเสนอว่าให้เราเป็นประธานเราทำยังไงโตโน่เราขอไปคิดก่อนประมาณ1อาทิตย์ผมรู้ว่ามันหนักแน่เพราะเดือนละ 2.3 ล้านแล้วผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเงินที่ให้ยีราบริษัทเขาบอกเราว่ามีบางส่วน พอเข้าไปดูจริงๆเหลือเท่าไหร่โตโน่859 บาทบางคนผมไม่ได้สนิทกับเขาหรอกมันมีแค่2ทางให้ผมเลือกคือ1จะช่วยเขาหรือผมจะทิ้งแล้วคนอย่างโน่ชอบการกุศลช่วยเหลือคนอยู่แล้วและเพิ่งไปดูมาว่าก่อนหน้านี้มีเงินสปอนเซอร์โตโน่ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ทีมฟุตบอลมีสปอนเซอร์ก้อนใหญ่ด้วยโตโน่ผมไม่ทราบครับไม่รู้ว่าก้อนเท่าไหร่ไม่เคยได้ไปถามรู้แค่ตอนที่ผมเข้ามี859 บาท ก็อย่างที่ผมบอกพี่ผมมาผมไม่ได้จับผิดเขาผมอยากให้เขามีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ก่อนที่จะรับเป็นประธานตอนนั้นปรึกษาใครบ้างไหม โตโน่ปรึกษาครับแต่บังเอิญช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมไปแช่ว่านพอดีก็ปรึกษาหลวงพ่อ เห็นว่ามีหนึ่งเงื่อนไขที่รับเป็นประธานสโมสรโตโน่เขาต้องให้สิทธิ์บริหารผม 100% ผมต้องเป็นคนตัดสินใจว่าเงินทุกบาทที่เรามีหรือที่เราหามาได้มันจะถูกเอาไปใช้จ่ายแบบไหนอะไรที่มากเกินไปหรืออะไรที่เยอะผิดปกติเราก็ต้องตัดออกและไม่ใช่นักฟุตบอลที่โดนลดเงินเดือน ทีมหัวหน้าทุกคนก็ต้องโดนแหล่เหมือนกันแม้กระทั่งเด็กเก็บบอลก็โดนลดเหมือนกัน เพื่อส่วนรวมทุหะคนต้องช่วยกันมันถึงจะรอดเห็นว่าย้ำมากคือขอรักษาการเท่านั้นโตโน่ผมว่ามันไม่สำคัญที่ตำแหน่งหรอกถ้าวันหนึ่งมีคนที่เก่งกว่าเรามีเวลามากกว่าเรามีสมองและมีเงินเหมาะสมมาช่วยกันทำเห็นว่าตอนนั้นจริงจังและจริงใจมากรักษาตำแหน่งปุ๊บแถลงข่าวเลย โตโน่ใช่ครับผมคิดว่าสิ่งหนึ่งเลยที่ผมไม่ได้เสียเงินคือการสื่อสารการพูดการเจรจาไม่ได้เสียแม้แต่บาทเดียวแค่เราจริงขนาดไหนเราจริงใจไหมเราพูดความจริงกับคนไหมเราเลยเลือกที่จะสื่อสารไปว่าตอนนี้ปัญหาของสโมสรเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงต้องมีการเปลี่ยนทีมผู้บริหารทำไมผมต้องขึ้นมารักษาการประธานก็เป็นการสื่อสารกับแฟนบอลและคนที่รักฟุตบอลวิธีการหาเงินของโตโน่คืออะไรโตโน่ผมคิดว่าต้องขายเสื้อพอแฟนบอลทราบหลังจากที่เราแถลงข่าวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนที่รักเกษตรศาสตร์เขาอยากจะสนับสนุนเขาอยากช่วยเพราะเขารู้ว่าปัญหานี้ไม่ได้เกิดเฉพาะทีมเกษตรศาสตร์ปัญหานี้เกิดขึ้นอีกหลายทีมที่หวังพึ่งแต่กลุ่มทุนไม่ว่าจะมาจากทางไหนก็ตาม จะสีเทาจากการเมืองเราไม่รู้ครับแต่ว่าฟุตบอลที่ดีๆที่เราเชียร์กันมันมีแบบอย่างที่ดีที่ควรจะเป็น นั่นคือการ support จากแฟนบอลสปอนเซอร์เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราจะชนะไปทำไมเราจะหมดเงินเยอะไปทำไมถ้ากีฬานั้นไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจให้ใครเลยจริงๆฟุตบอลไม่ใช่เรื่องของการแพ้ชนะฟุตบอลมันเป็นเรื่องของชีวิตผมคิดว่าเราควรจะตั้งต้นกันใหม่อะไรที่เราจะต้องปรับโครงสร้างอะไรที่มันบิดเบี้ยวอะไรที่ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นสื่อสารกันได้ชัดเจนเราต้องช่วยกันทำซึ่งเสื้อเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรามีรายได้เข้ามาเสื้อออกแบบใหม่เลยไหมโตโน่เป็นเสื้อแข่งที่มีอยู่แล้วแล้วก็ทำมาเพิ่มเพราะก่อนที่ผมจะเข้ามาเขาไปดีลกับยี่ห้อเสื้อต่างประเทศเขามาเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยกับเราแล้วเขาก็เจอทีเด็ดเลยด้วยการที่เราไม่มีเงินไปจ่ายค่ามัดจำเอาเสื้อจากเขามาขายตอนแรกที่เข้ามานักฟุตบอลถูกบอกไว้เลยว่าห้ามแลกเสื้อห้ามแจกเสื้อให้แฟนบอลเพราะเราไม่มีเสื้อใส่เรามีเสื้ออยู่คนละ2ตัวทีนี้เรารู้แล้วว่าการที่เราจะหารายได้จากการขายเสื้อเราต้องไปเอาเสื้อออกมาก่อนเราต้องหามัดจำมาก่อนมัดจำมัน300,000แต่โชคดีที่เรามีสปอนเซอร์ช่วยและทำให้เราไปเอาเสื้อมาขายได้มันก็เลยทำให้ตอนนี้กลายเป็นรายได้หลักโชคดีมากเพราะขายดีครับขอบคุณแฟนบอลทุกคนเห็นว่าขายจนของผลิตไม่ทันโตโน่ผลิตไม่ทันครับเขาตั้งใจว่าฤดูกาลนี้น่าจะ 2,000 ตัวแต่ตอนนี้มัน 4,000 ครับแล้วไม่น่าจะหยุดอยู่แค่นี้และไม่น่าจะรวมกับเสื้อยืด ที่อันนี้เราทำกับแบรนด์ของคนไทยอันนี้เราควบคุมต้นทุนได้แล้วแฟนบอลก็ยังสนับสนุนต่ออีกจากที่นักเตะเราไม่ได้เงินเลยตอนนี้นักเตะเรา ได้เงินเดือนแล้วผมก็คุยกับเพื่อนตรงๆกูไม่ได้ไปตกลงกับมึงที่ต้องมารับผิดชอบพวกนี้ ดังนั้นถ้าจะผ่านไปได้ทุกคนต้องช่วยกัน ก็ลดเงินเดือน 50% ในเดือนแรกขายเสื้อได้เอาเงินสปอนเซอร์เอาเงินตัวเองมาช่วยกันแล้วเดือนที่2ก็ค่อยเพิ่มเป็น 55% เดือนนี้จะเพิ่มเป็น 60% แต่เราก็มีเป้าหมายเราอยากจะ จ่ายให้ทุกคน 100% ทุกเดือนจนกว่าจะจบซีซั่นนี้ อันนี้เป็นแผนที่เราอยากจะทำก็เลยคิดว่าเสื้อ 5,000 ตัวนี้ทุกคนอาจจะช่วยทีมได้เพราะเรายังขาดเงินอยู่แค่ 2.8 ล้าน อยากรู้ว่าทำทำไมไม่อยู่แบบสบายๆอย่างที่ควรจะเป็นเหนื่อยเพื่ออะไร โตโน่ผมว่าผมไม่ได้ดีกว่าคนอื่นด้วยอย่างที่บอกไปมันมีให้ผมเลือกแค่2อันช่วยกับทิ้งถ้าผมทิ้งลูกเพื่อนผมจะเรียนยังไงแม่ผมก็เคยเป็นหนี้18 ล้านพ่อผมตายผมรู้ว่ามันลำบากกับการที่เราต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ตอนนั้นผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมจะช่วยได้กี่เปอร์เซ็นต์ แต่เราลองสู้ด้วยกันก่อนในเมื่อมันไม่มีทางให้เราถอยถ้าเรายอมแพ้ก็คือยุบทีมไปอันนี้ผมพูดถึงทีมนั้น50ครอบครัวผมยังไม่ได้พูดถึงพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขาย ของรอบสนามฟุตบอลถ้าเกิดทีมนี้โดนยุบใครบ้างที่ได้รับผลกระทบถ้าเราไม่สู้ถ้าเราไม่ลองดูสักตั้ง แต่สุดท้ายถ้าเราสู้แล้วเราแพ้ก็ไม่เป็นไรเราทำเต็มที่แล้วได้ข้อมูลมาว่าบางทีคุณเอาเงินจากทิปที่ไปเล่นคอนเสิร์ตมาโปะเงินเดือนให้มันครบด้วยโตโน่มันจะมีบางคนสมมุติเงินเดือน 40,000 เขาโดนลด 50% 20,000 เขายังอยู่ไหวแต่บางคนเงินเดือน 12,000 แล้วลด 50% เท่ากับเดือนนั้นมัน 6,000 มันอยู่ไม่ได้ ถ้าผมเติมให้ได้คนละ 2-3 พันสัก 6-7 คนมันก็ไม่ได้ลำบากผมจนเกินไป พี่ส้มเป็นคนไม่อินกีฬาแต่มีลูกชายที่ชอบเล่นฟุตบอลแล้วส้มเห็นข่าวโตโน่มาหลายอาทิตย์แล้วรู้สึกอินมากมันหายากนะกับคนที่จะมาทุ่มเทเพราะมันเหนื่อยแล้วกว่าจะมีวันนี้คุณคงสู้มากเราก็ไม่ได้มีเงินอะไรเยอะแยะแต่เราอยากจะสนับสนุน 50,000 บาทอยากให้ทุกคนสนับสนุนกีฬานอกจากสร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติแล้วยังทำให้ร่างกายแข็งแรงบอกอะไรกับพี่ส้มหน่อยโตโน่ผมขอบคุณพี่ส้มมากครับตอนแรกเจอกันข้างนอกไม่รู้ว่าจะมาบริจาคก็ยังได้คุยกันว่าเจอพี่ส้มตั้งแต่ที่ทำกับพี่วูดดี้ดีใจครับขอบคุณมากครับพี่ส้มแต่ผมบอกก่อนนะครับ การที่เราจะทำให้ยั่งยืนได้ไม่ใช่เป็นการขอเงินเราทำเสื้อให้มันสวย ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจที่เพิ่งสูญเสียอาม่าโตโน่ครับอาม่าจากไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับอาม่าอายุ106ปีครับ ย้อนเหตุการณ์ก่อนที่อาม่าจะเสียอาม่าเคยวิญญาณหลุดออกจากร่าง โตโน่ตอนนั้นเราออกมาจากบ้านเดอะสตาร์ใหม่ๆแล้วโจรปล้นบ้านอาม่าเข้ามาแล้วฆ่าอาม่าเอาหมอนปิดหน้าจนคิดว่าอาม่าตายแล้วแล้วเขาก็ลากอาม่าไปสรุปพอเขาขโมยของออกไปแล้วอาม่าฟื้นแล้วอาม่าก็มาเล่าให้ฟังว่าเห็นอะไรบ้างเขาเห็นร่างตัวเองนอนอยู่เห็นว่าเขาลากแกไปยังไงแกก็ยืนดูอยู่แกจะเล่าทุกอย่างให้ตำรวจฟัง สุดท้ายก็จับโจรได้ตอนนั้นอาม่าน่าจะอายุประมาณ90กว่าปีแต่โจรเป็นคนที่แกรู้จักเคยเห็นมาก่อนเห็นว่าอาม่ากับโตโน่สนิทกันมากโตโน่ใช่ครับแต่ก่อนผมอยู่ขอนแก่นเวลาปิดเทอมผมจะมานอนบ้านอาม่าที่กรุงเทพเวลาตรุษจีนแกก็จะให้เงินเป็นช่วงเวลาที่มีความสุข อาม่าจะเจียวไข่ให้กินคอยทำกุนเชียงให้กินแล้วก็คอยสอนเรา ตอนนี้โตโน่ไม่ได้มีอะไรติดค้างตอนอาม่ามีชีวิตอยู่โตโน่ดูแลดีมาก โตโน่ผมว่าญาติทุกคนช่วยกันครับตัวผมเองไม่ได้ไปหาท่านทุกวันเพราะทำงานแต่ผมก็สบายใจที่คุณแม่ผมอาอึ้มน้องๆหลานๆช่วยกันดูแลท่านท่านไม่เหงาแน่นอนถ้าตอนนี้อาม่าได้ยินอยากบอกอะไรกับอาม่ามาโตโน่ผมเชื่ออย่างหนึ่งตั้งแต่วันที่ผมเสียพ่อจนวันนี้ผมเสียอาม่าเลือดของคุณพ่อผมเลือดของอาม่าผมก็อยู่ในตัวผมอยู่ดีในเรื่องของความเชื่อนรกสวรรค์แต่ละคนมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปแต่ความจริงแน่ๆเลยเลือดของเขาอยู่ในตัวผมผมจะเอาความรักของทั้งอาม่าของทั้งคุณพ่อไว้เตือนใจเวลาที่ผมจะทำอะไรที่มันไม่ดีหรือถ้าผมทำอะไรที่มันดีอยู่ขอให้ท่านส่งพลังให้ผมทำให้สำเร็จ ติดตามชมรายการคุยแซบโชว์ทุกวันจันทร์วันศุกร์เวลา 13.15 ถึง 14.15 น.ทางช่องวัน 31 Facebook Page คุยแซบโชว์รับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel Orange Mama